ให้ปลาฉันหนึ่งตัว ฉันมีปลากินแค่หนึ่งวัน สอนให้ฉันหาปลา ฉันมีปลากินตลอดไป
Hello everyone, my name is Khemasha Lasher.
My name is Somchai Yudo.
My name is Thirawut Ayiku.
Today we will present our project is U V Sterilizer.
วันนี้พวกผมจะมานำเสนอโปรเจกต์เครื่องฆ่าเชื้อด้วยแสงอัลตราไวโอเลต Objective one. To create hygiene for user. two. Reduce the risk of from sharing spoon. three. In order to create an invention and help in mitigating current event.
วัตถุประสงค์ ข้อ หนึ่ง เพื่อสร้างสุขอนามัยให้กับผู้ใช้งาน สอง เพื่อลดความเสี่ยงต่อการใช้ช้อนร่วมกัน สาม เพื่อสร้างสิ่งประดิษฐ์และเป็นการบรรเทาปัจจุบัน
ความเป็นมาและความสำคัญ เนื่องจากกลุ่มของผมได้มองเห็นปัญหาการฆ่าเชื้อช้อนในโรงอาหารของวิทยาลัยโรงเรียน โดยการใช้หม้อต้มน้ำเดือดทำให้มีความปลอดภัยต่ำ ทำให้พวกผมนำหลอด ยู วี ในการฆ่าเชื้อ ข้อ สอง เนื่องจากในโรงอาหารจะมีการวางช้อนไว้เกิดการติดเชื้อจากการใช้ช้อนร่วมกันได้ จึงทำให้เราได้ทำเครื่องฆ่าเชื้อช้อนด้วยแสงอัลตราไวโอเลต
ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ ข้อ หนึ่ง ปรับปรุงและดัดแปลงในการฆ่าเชื้อสิ่งต่างๆได้ ข้อ สอง ลดความเสี่ยงเนื่องจากการใช้ช้อนร่วมกัน ข้อ สาม เพื่อเป็นการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อช่วยในการบรรเทาความเดือดร้อน เนื่องในสถานการณ์ปัจจุบัน
ขอบเขตใช้งาน หนึ่ง อุปกรณ์เป็นอุปกรณ์ที่ต้องใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ตลอดเวลา สอง ในการฆ่าเชื้อแต่ละรอบสามารถฆ่าเชื้อได้เพียงครั้งละหนึ่งคู่เท่านั้น ข้อ สาม เมื่อหลอด ยู วี ใช้งานในระยะเวลาที่กำหนดควรจะเปลี่ยนเพื่อให้มีประสิทธิภาพในการใช้งาน สรุป ตัวเครื่องเราใช้หลอด ยู วี ที่คลื่นแสง สองร้อยห้าสิบสี่ นาโนเมตร ซึ่งเป็นคลื่นที่สามารถใช้ในการฆ่าเชื้อได้ตามการทดลอง นำไปใช้ในลิฟต์ที่ระยะ หนึ่ง เมตร โดยสามารถฆ่าเชื้อภายใน สิบห้า นาที คำนวณที่ได้ทดสอบมาแล้วโดยคำนวณจากหลอด ยู วี ที่ใช้ในระยะ หนึ่ง เซนติเมตร โดยสรุปด้วยดังนี้ หนึ่ง วัสดุเรียบ ใช้ระยะเวลาในการฉาย ยี่สิบเก้าจุดหนึ่ง วินาที สอง สิ่งทอใช้เวลาในการฉายรังสี สี่สิบเอ็ดจุดห้า วินาที สาม ในอากาศใช้ระยะเวลาในการฉายรังสีที่ สองจุดเก้า วินาที
กลุ่มผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ ต่อไปจะเป็นการสาธิตวิธีการใช้งานเครื่องฆ่าเชื้อด้วยแสงอัลตราไวโอเลตนะครับ โดยขั้นตอนที่หนึ่ง ทำการเสียบปลั๊กของตัวเครื่อง จากนั้นทำการเปิดสวิตช์เครื่อง เมื่อตัวเครื่องได้เข้าสู่หน้าล็อกอินแล้ว ให้ทำการหมุนตัวเลข เราได้กำหนดรหัสไว้ที่ สองห้าสี่หก เมื่อได้ตามที่กำหนดแล้วให้กดปุ่ม เพื่อเป็นตัวเลขถัดไป เมื่อการเข้ารหัสเสร็จเรียบร้อยแล้วจะเข้าสู่หน้าเมนู โดยมีเมนูทั้งหมด สาม เมนู เมนูแรกจะเป็นเมนูแมนนวลคือใช้การกดเอา เมนูที่สองเป็นเมนูจับเวลา เมนูที่สามจะเป็นเมนู Safety Lockout โดยเมนูที่หนึ่ง เมื่อเรากดเข้าไปแล้ว จะมีเพียงปุ่มกดและปุ่มกด Start และกด Exit ออก เมื่อจะต้องการให้เครื่องทำงานให้กดปุ่ม Start เมื่อต้องการออกให้กดปุ่ม Stop ที่ปุ่ม การออกจากเมนูที่หนึ่งให้ทำการ Exit เมนูที่สองเป็นเมนู Time Mode เมื่อกดเข้าไปแล้ว จะสามารถเลือกระยะเวลาในการทำงานของหลอดได้ โดยกดไปที่ปุ่ม โดยจะสามารถเลือกระยะเวลาได้ สาม ระยะเวลา คือ หนึ่ง นาที สอง นาที และ สาม นาที เมื่อเลือกได้แล้ว ให้ทำการกดปุ่มหนึ่งครั้ง และกด Start หลอดจะทำงานในระยะเวลา หนึ่ง นาที แล้วจะดับไปทันที การออกโดยอัตโนมัติให้กดปุ่มเมนวลก็จะออกโดยอัตโนมัติ เมนูที่สามจะเป็นเมนู Safety and Lockout เมื่อทำการกดปุ่มเข้าไปแล้ว เมนูจะออกมาเป็น Safety และจะทำการ logout ระบบ ไปหน้าเริ่มต้น ให้เราเข้ารหัสใหม่อีกครั้งหนึ่ง วิธีการฆ่าเชื้อช้อน ลำดับแรกเลย เราจะต้องเลือกโหมดที่จะทำงาน โดยครั้งนี้เราจะเลือกไปที่โหมด Manual ให้เราเลือกไปที่ Manual โดยกดที่ปุ่ม แล้วนำช้อนใส่ สามารถใส่ช้อนส้อมฝั่งไหนก็ได้ ช้อนฝั่งไหนก็ได้ แล้วให้ทำการกด Start เมื่อฆ่าเชื้อไปในระยะหนึ่งที่ตามต้องการแล้ว ให้ทำการกด Stop ออกจากเมนูและนำช้อนออกมา